โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราก็จะมาสอนปรับภาพในเกมเอ่อ Kamen Rider Super Climax Hero กันนะ ก็ขั้นตอนแรกให้กดไปที่ปุ่มนี้นะ ก็กดมันตรงนี้ ให้คุณเลื่อนลงไปตรงนี้นะ แล้วก็ตอนแรกมันจะ มีคำว่าปิดอยู่ให้คุณกดเข้าไป แล้วเอาอันไหนก็ได้ แต่อย่าเลือกภาพชัดคูณห้าภาพชัดคูณห้าเวอร์ชันสองเพราะมันจะแหลกมาก แล้วก็ให้อยากเอาแบบภาพแบบการ์ตูนก็ทำแบบนี้นะ นะ นี่ก็จะเป็นภาพแบบการ์ตูน แต่ถ้าเอาแบบอยากเอาภาพสวยๆก็เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ภาพสีสมจริงนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าอยากเอาภาพสวยกว่านั้นก็ ก็เป็นเอ่อภาพธรรมชาติแบบไม่เบลอนะ ก็จะไม่เบลอ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในตัวเกมกันสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในโหมดทดสอบนะ โหมดทดสอบนี้ก็บอทก็จะไม่ตีแล้วนะทุกคน เลือกบิซาร์ไปอ่ะ เลือกบิซาร์กับตัวอะไรก็ได้อ่ะ นี่นะ กดเข้าไปเล่นเกม รีบๆเลยนะ นี่นี่คือภาพในเกมนะ เดี๋ยวลองปรับให้มันเป็นเอ่อภาพสวยนะ ภาพสีสมจริงอ่ะเลือกไปเลย นี่ก็จะสว่าง แล้วก็แบบ อืม เล่นได้ดีนะ โหมดนี้ก็สำหรับมือใหม่นะ แบบอยากลองกดท่าอะไรบ้าง อ่ะแล้วก็ อันนี้ ภาพออกแนวการ์ตูนก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นการ์ตูน ออกแนวการ์ตูนหน่อยๆ แต่ถ้าเป็นภาพธรรมดาก็ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ภาพธรรมดา แต่ถ้าจะเอาแบบภาพสวยมากๆก็ อันนี้นะ ภาพสวยมากๆก็คูณสีกับเอ่อ สีกลับ สีกลับนี่แนะนำสำหรับคนที่แบบ อยากแบบ เล่นแบบ มาสค์ไรเดอร์ที่แบบน่ากลัวน่ากลัวนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เล่นได้แบบน่ากลัวน่ากลัวตามสบายเลย แต่ถ้าคุณ อยากเล่นแบบสีแบบ สวยๆก็สว่างขึ้นก็ได้นะ เนี่ยก็สว่างขึ้นอีกนิดหน่อย แต่ถ้าคุณอยากให้มันแบบ อืม ดูแบบ แบบน่ารักน่ารักก็ภาพเน้นขอบคมเนี่ย ก็จะน่ารักอยู่นะ แต่ถ้าคุณอยากให้มันแบบ เออ สวย สวยของสวยโคตรๆนะ ให้คุณมานี่ เนี่ย ภาพลดความละเอียดเน้นสเกลคมขึ้น แต่มันจะแหลกนะ ดูนี่ โคตรแหลกเลยอะทุกคน นะ แต่อันที่แนะนำแบบสวยๆ ไม่แหลกไม่แหลกก็ เป็นภาพสีสมจริงนะ ภาพสีสมจริง แล้วมันก็จะมีความอิ่มตัวของสีให้ปรับความอิ่มตัวของสีประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งจุดหนึ่งร้อยแปดนะ กดตกลงเลย ก็จะสวยอยู่นะ เนี่ย ก็จะเป็นภาพออกแนวแบบสมจริงสมจริง นะ แค่นี้แหละ แล้วสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องเอ็กซ์เดี๋ยว สำหรับใครที่แบบอยากเติมท่าไม้ตายแบบอยากได้ Climax Time จริงๆมันก็ไม่มี Climax Time หรอก ให้ทุนกดไปที่ select select ตรงกลางนี่นะ select เนี่ยนะ กดไปเลย มันก็จะเพิ่มตรงนี้ให้แบบฟรีๆนะ เพิ่มให้แบบฟรีๆเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้อง จากลากันไปก่อน บ๊ายบาย
邪魔すんなっての。こいつでどうだ。